สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ ครับก็จะมาแบ่งปัน วิธีนะครับเปลี่ยนฟรีปั๊มนะครับฟรีปั๊มฟรีปั๊มตัวนี้นะฮะ ฟรีปั๊มตัวนี้พอดีผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ สำหรับฟรีปั๊มนะครับถ้าเรา มีอุปกรณ์พร้อมนะครับ ใช้กุญแจขอม้าแบบนี้หรือใช้กุญแจเลื่อนก็ได้นะครับ ครับครับปรับเนี่ยฮะ ไข ใช้ขันตัวน็อตตัวนี้ออกนะครับน็อตตัวนี้ก็คือ ก็คือนะครับ อ่านู่นครับ เห็นที่เห็นขาวๆนู่นนะครับ หน้าหน้าเครื่องเรานะครับตัวฟรีปั๊มตัวนี้นะฮะ ก็ ไม่ยากนะครับขั้นแรกเลยก็เราก็ต้องถอดกิฟก่อนนะครับนี่ครับเป็นกิฟ กิฟที่เป็นกระบังลม นะฮะมี ข้างละสองตัวนะครับอยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างนู่นตัวนะครับ นะครับที่เห็นขาวๆนู่นนะครับ ถอดออกมานะครับถอดออกมาเพื่อเอากระบังลมตัวนี้ออกมาก่อนนะฮะ ออกมานะครับมันจะมีสองข้างนะครับ มันจะมีมันจะมีทั้งหมดสองข้าง นี่ครับอ่าตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ นู่นนะครับอีกตัวหนึ่งครับ ก็พอถอดออกมาแล้วนะครับถอดออกมาแล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้จะโล่งนะครับพอโล่งปุ๊บนะครับ แล้วก็ส่วนท่อท่อตัวนี้นะฮะ เราเราเราสามารถถอดออกก่อนได้นะครับถ้ามันเกะกะเพราะว่ายังไงต้องเอาออกครับเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะเอากระบังลมตัวนี้ออกออกยากนะครับมันติดแล้วก็ ท่อท่อตัวนี้ ท่อท่อตัวนี้ก็ติดนะฮะเราสามารถถอดถอดได้ขายขายออกมาก่อนได้นะครับ ท่อตัวนี้นะถอดออกมาแล้วก็ เอาเบนเบนลบไว้นะครับ ครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเราใช้ประแจนะฮะประแจคอม้าหรือประแจเลื่อนนะครับเพราะว่ากุญแจตัวนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรเพราะว่า ใช้คอม้าถอดนะครับ ใช้คอม้าถอดมันก็เลย เอ่อเลยไม่รู้ว่าเบอร์เบอร์อะไรนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ตัวนี้เป็น ตัวนี้จะถอดออกมานะครับ ตัวตัวนี้เป็นตัวตัวนี้จะเป็นของแท้เราสังเกตดูที่โลโก้นะฮะ ตัวนี้ของแท้นะฮะ ผมถอดมา ก็ อ่านี่ฮะถอดมาแล้วก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยตัวนี้นะฮะ ก็ถ้าท่านใด ถ้ามีทุนหน่อยก็แนะนำให้เป็นของแท้นะครับ แต่ถ้า กำลังเรา ไม่พอเราก็ใส่ อ่าพูดกันแบบตรงๆก็คือใส่ของเทียมไปก่อน นะฮะใส่ใส่ของเทียมไปนะฮะ ถ้าถ้า ใครทำได้แนะนำว่าให้ทำเองนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเสีย ค่า ค่าแรงไม่ต้องไปเสียค่าอะไรนะฮะซื้อ แค่ซื้อฟรีปั๊มตัวนี้มานะครับซื้อฟรีปั๊มตัวนี้มาก็เปลี่ยนเองได้นะครับ ครับเราไม่ได้เก่งกว่าอูเราไม่ได้รู้กว่าช่างนะครับแต่ถ้าอันไหนที่เราทำได้ เราก็น่าจะทำเองนะครับ ครับผมก็ นะฮะที่ถอดมาแล้วมันก็จะโล่งๆนะฮะห้องเครื่องมันก็จะโล่งนะฮะ ห้องเครื่องก็จะโล่ง แล้วก็ส่วนพัดลมนะฮะพัดลมตัวนี้นะครับมันจะมีน็อตอยู่นะฮะ มีน็อตอยู่ไม่รู้ว่าจะ ผมก็ลืมถ่ายไว้แต่ตอนที่ผมถอดทำนะฮะ มันจะมีมันจะมีน็อตอยู่จะมีน็อตอยู่นะฮะ ก็ถอดน็อตไหมฮะน็อตจะมีทั้งหมดสี่ตัวอย่างเงี้ย ถือถอดเอา พัดลม มามาใส่มาใส่เข้าไปนะครับ นะฮะ นะฮะเนี่ยรอยรอย mark เอาไว้นะฮะ รอย mark เอาไว้ ก็ ลองทำกันดูนะครับเพราะมันคือทำเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ยากเลยฮะตรงนี้ฮะสำหรับคนที่มีเวลานะครับ ครับผมก็เอามา เอามาแนะนำเอามา แบ่งปันกันนะครับว่าวิธีเปลี่ยนมันมันมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับถ้าฟรีปั๊มของ Ford นะฮะ Ford สองจุดสอง ตัวนี้ มัน อัด น้ำยาโอลิงไม่ได้นะครับมันไม่เหมือน รุ่นอื่นเขาของค่ายอื่นๆเขาอะเขามันจะมีน็อตนะครับมันจะมีน็อตถอดมา แล้วก็อัดอัดน้ำยา เข้าเข้าไปแทนได้นะฮะ ราคาผมจะไม่บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเหมือนจะ บอกราคาไปแล้วนะครับมันก็ เหมือนว่าจะไปกันนั่งกันตามอู่ที่เขารับเปลี่ยนอยู่นะฮะ มันก็ไม่เป็นผลดีนะครับ ผมก็ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับว่า อันไหนที่เราทำเองได้ เราก็ทำนะครับ อันไหนที่ เราไม่มั่นใจเราทำเองไม่ได้เราก็ ไปให้อู่ให้ช่างทำให้ก็จะชัวร์กว่านะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็มาแบ่งปันกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ